5 4 3 สวัสดีครับ
มันสิว่าแล้วยามจะได้แล้วยืมมายืมมาบัดยามใช้บ่อยากใช้
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินกุยช่าย กินกุยช่ายต้อนรับสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับพี่น้อง อยู่ทางไกลทางไกลมานะครับ จากเชฟกระทะห้างครับมื้อนี้ เสนอ กุยช่าย5ไส้ ว่าจะมีไส้ยังไงครับพี่น้อง มันจะมีไส้เผือกไส้มันแก้ว แล้วก็เป็น ใส่ผักกุยช่าย ใส่ผักกุยช่ายครับ น้ำจิ้มสูตรฮ่องกง จิ้มสูตรฮ่องกงนี่ทำโดยกุกอีสานครับกุกลาว แต่ว่าสไตล์สูตรฮ่องกง มันจะมีใส่เผือกใส่มันแก้วใส่หน่อไม้ มีอยู่1 2 3 4 5มีอยู่5 6ใส่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองมือใส่นี่ก่อน เขาคือว่ามันแสบแต่ใส่นี่ บ่ได้ไปใส่ครับช่วงนี้ ออกไปข้างนอกกัน บ่ค่อยปลอดภัย โดยประการละทั้งปวง ดูแลสุขภาพนะครับมากินน้ำกันพี่น้อง ใส่หน่อไม้กับ บ่แซ่บหรอกครับ กินมาแล้วก็ได้สู้ซุปหน่อไม้บ้านเฮาบ่ได้หรอก อันนี้ผ่านไปบ่แซ่บ อันนี้ใส่นี่ลองเบิ่ง ใส่นี่ลองเบิ่งเป็นใส่กุ้ยช่ายผักกุ้ยช่าย เปรียบเทียบระหว่างคล้ายๆกับว่ามาม่าเกาหลีกับมาม่าไทยแต่ว่านี่เป็น กุ้ยช่าย แต่ว่าถ้าผมมักผมจะมัก ไส้เผือก ใส่ผักแป้นกับใส่ผักแป้น เอามากินดู เอามากินเบิ่งซิพี่น้องว่ามันเป็นจังได มันจะเปรียบเทียบ ระหว่างอาหารจีนกับอาหารอีสานเนี่ยอันใดมันจะแซ่บ มันมักคนละอย่าง แต่ว่าในส่วนตัวผมแล้ว พื้นเพผมเนาะคนอีสานมันก็ต้องมักอาหารอีสานแต่ว่าอันนี้เป็นอาหารจีน อาหารจีนนะครับกุยช่าย ยังไม่ทันกินข้าวพี่น้องแต่มาเช้า ย่างเลาะแจ่งๆอยู่ มาเลยพี่น้อง บ่ได้ซอยจุหรอกครับผมกินดิบ บ่เก่ง มื้อนี้กินพวกอาหารเกี่ยวกับ มังสวิรัติ สำหรับพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตา ข้าวเหนียวก็มีอยู่ครับข้าวเหนียวเนี่ยติ๊บข้าว หมูปิ้งก็มีอยู่ หมูปิ้งก็หลายอยู่ครับตัวนี้ หมูปิ้ง เขาเรียกยังไง หมูย่างนมสดหมูปิ้งย่างนมสด นี่ ช่วงกักตัวว่าง่ายๆมาช่วงกักตัวไปใส่บ่ได้ครับ ก็ต้องกินแบบนี้แหละ สั่งมาจาก ฟู้ดแพนด้าครับพี่น้องโฆษณาจากน้ำเนี่ย ฟู้ดแพนด้ามาส่งมากิน อันนี้คือไส้ เผือก ผสมมันแก้ว ก็เลยมักใส่ไหนกันเลือกเอาเลยครับ แต่ว่าอยู่ในนี้ผมมักใส่กุ้ยช่ายใส่กุยช่ายรู้สึกว่าสิ แซ่บกว่าหมู สิแซ่บกว่าหมูแซ่บกว่าจุใส่อยู่ แซ่บอยู่อันนี้พี่น้องอันนี้แซ่บอยู่ สรุปว่าแซ่บใส่ไอ้ มันแก้ว น้ำจิ้ม กินมีส่วนผสมของ ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำน้ำส้มสายชู มีเกลือนิดๆบอกว่าออกเปรี้ยวหวานๆ เปรี้ยวหวานๆนิดๆถ้าบางคนอยากกินรสจัดก็ ใส่ พริกชี้ฟ้าหั่นจักหน่อย ใส่พริกขี้หนูหั่นเนี่ยมันสิเผ็ดโพด ว่าส่วนมากอาหารจีนมันสิบ่ออกรสจัด มีอาหารจีนประเภทหนึ่งที่รสจัดก็คือพวกมาล่า อันนั้นจัดแท้ กินเพราะ หาอยากพี่น้องสู่อาหารบ้านเฮาบ่ได้ดอก สู่แก้วบองบ้านผมบ่ได้ดอกอาหารจีนซุมื้อ จาก อภินันทนาการจากครับ กุยซ่ายสะพานหันส่งมาให้รีวิว รับคลิปนี้ก็ขอลาพี่และน้องไว้ก่อนนะครับได้พบกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะเป็นไปจังไดเดี๋ยวลองช่วงนี้ก่อน รับคลิปนี้ก็ ขอจบไปในที่ หมูย่างนมสด ลาพี่และน้องไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ แค่นี้แหละจบ